สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ เอส บี พี ซี Channel นะครับ ช่องรายการทาง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ การใช้โปรแกรม Excel ในส่วนของเรื่อง อการใช้ สไตล์ เซลล์ นะครับ สไตล์ เซลล์ คืออะไร ก็รอไปลุ้นดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะขอ แนะนำตัวเองก่อนนะครับ ก็รายงานนี้ รายงานเกี่ยวกับ สไตล์ เซลล์ นะครับ ผมก็ใช้การนำเสนอเป็นวิดีโอนะครับ ซึ่งได้รับมอบหมาย งานนี้จากคุณครู ดลนภาพุทธพุ่มพุฒนะครับ ซึ่งท่านได้สอนในรายวิชา คอมพิวเตอร์นะครับ นี่ก็คือหัวข้อการทำรายงานของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับห้านะครับ ห้องผมเอง ก็มาดูส่วนของผมนะครับ ผมก็ได้รับมอบหมายครับ ผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย พีรพัฒน์ ประถมปัทมะนะครับ เลขที่ สี่สิบสี่ มสามทับห้า ชื่อเล่นโอ๊ตครับ ก็ได้รับ มอบหมายในการนำเสนอการใช้สไตล์เซลล์นะครับ ก็ มีกฎเกณฑ์เล็กน้อยในการนำเสนอนะครับ ก็ มีหลายช่องทางในการนำเสนอก็คืออาจะเป็นไฟล์ Word ไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ PowerPoint ไฟล์วิดีโอ และ ไฟล์ อีบุ๊ก นะครับ ก็ผมก็ได้ ใช้ไฟล์วิดีโอในการนำเสนอครับ เพราะว่าจะได้แบบสอดคล้องกับ การทำช่องรายการทาง YouTube ของผมนะครับ ก็การใช้สไตล์เซลล์เป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ท่าน คลิกไปที่ โปรแกรม Excel นะครับ Microsoft Excel ของผมก็จะเป็น Microsoft Excell สองพันสิบสาม ครับ ก็คลิกเข้าไป นะครับ นี่ครับ ในส่วนนี้ก็ จะเป็นการอัตโนมัติในการขึ้นมา ตอนเปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าแบบไม่ได้เปิดมาในแบบเกี่ยวกับงานที่ท่านกำลังจะทำอยู่นะครับ ก็ผม กด Workbook เปล่าครับ หรือท่านแบบมีเนื้อหาข้อมูลที่จะใช้ Style Cell ของท่านอยู่แล้วก็กดคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ของท่านเลยนะครับ นี่ครับ สไตล์เซลล์คืออะไร ผมขออธิบายก่อนนะครับ สไตล์เซลล์หรือที่เราเรียกกันว่าการไฮไลท์นั่นเองครับ ทุกท่านรู้จักใช่ไหมครับ การไฮไลท์ สไตล์เซลล์นะครับ ก็การไฮไลท์ก็คือการเน้นข้อความที่สำคัญให้มีความเด่นชัดมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตนะสาธิตนะครับ ชื่อของผมภาษาอังกฤษเอง นี่ครับ เซลล์เดียวก่อนนะครับ ก็ให้ท่านสังเกตที่หน้าแรกครับ ให้คลิกที่หน้าแรกแล้วสังเกตคำที่อยู่ข้างๆ ข้างล่างนี่นะครับ ก็จะมีคลิปบอร์ด ฟอนต์ การจัดแนว ตัวเลข สไตล์ เซลล์ การแก้ไขนะครับ ให้ท่านสังเกตที่คำว่าสไตล์นะครับ ก็จะมีสามตัวเลือกใหญ่ๆ ให้ท่านนะครับ ก็ถ้าสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมครับ จะมีคำว่าสไตล์เซลล์นั่นแหละครับ นี่ ก็จะมีคำอธิบายข้างล่างก็คือ นี่ครับสไตล์เซลล์ที่เต็มไปด้วยสีสันเป็นวิธีการทำให้การเน้นข้อความเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้เนื้อหาข้อมูลเด่นชัดในแผนงานมากขึ้นนะครับ ก็ให้ท่านคลิกเข้าไปและเลือกก็จะมีรูปแบบหลายรูปแบบนะครับ ก็จะมีแบบประเมินก็คือดีแย่และปานกลาง ข้อมูลและแบบชื่อเรื่องและหัวเรื่อง สไตล์เซลล์ที่มีธีม รูปแบบตัวเลข หรือท่านจะสามารถกำหนดตัวเองก็ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะขอเลือกแบบประเมินนะก็คือดี นี่ครับท่านจะสามารถสังเกตเห็นว่าเนื้อหามีการไฮไลท์หรือใช้สไตล์เซลล์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีลบด้วยเลยนะครับ ให้ท่านคลิกที่เซลล์หรือเนื้อหาข้อมูลที่ท่านต้องการจะลบนะครับ และให้สังเกตคำว่าเซลล์นะครับ ก็จะมีตัวเลือกอยู่สามตัวเลือกเช่นเดียวกัน ให้ท่านกดคลิกที่นี่ข้างล่างนะครับ ก็จะมีคำว่าลบเซลล์ให้ท่านคลิกเข้าไปเลย ก็จะมีตัวเลือกอยู่สี่ตัวเลือก ให้ท่านเลือกตามที่ท่านแบบประสงค์ต้องการใช้งานนะครับ ส่วนผมก็จะเลือกนี่ครับตัวเลือกตัวแรกเลยครับ นี่ครับ ก็จะหายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสไตล์เซลล์เป็นแบบประโยคยาวๆเลยนะครับเป็นแถวก่อนนะครับ นี่ครับ ให้ท่านคลิกและเลือก จากนั้นกดที่ Style Cell นะครับ และเลือกรูปแบบที่ท่านต้องการ ก็จะได้การไฮไลท์ข้อมูล หรือใช้ Style Cell ข้อมูลได้นะครับ แค่นี้เองง่ายๆ จากนั้นก็ลบ ถ้าท่านต้องการลบ นี่ครับ และมาดูการไฮไลท์ในแนวระดับ นี่ครับ ให้ท่านคลิกและเคลือบเช่นเดียวกับขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ให้กดที่ Style Cell เลือกรูปแบบที่ต้องการจะใช้ไฮไลท์ข้อมูล เพราะฉะนั้นแล้วครับ การไฮไลท์ สไตล์ เซลล์ง่ายนิดเดียวนะครับ ไม่มีอะไรยากถ้าเราพยายามหรือศึกษามันครับ ก็วันนี้ขอจบการนำเสนอในส่วนของการใช้ สไตล์ เซลล์ ของโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้ ผมขอความกรุณาให้ท่านช่วยกด subscribe ช่อง YouTube ของผมก็คือช่อง เอส บี พี ซี Channel นะครับ กดไลค์คลิปวิดีโอต่างๆ ช่วยด้วยนะครับ หรือจะกดติดหรือจะติดตามทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ก็จะเป็นทาง Facebook ทาง ไลน์ นะครับ ก็สุดแล้วแต่ใจจะไขว่คว้านะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณอย่างสูงที่ได้รับชมวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ